สวัสดีครับ อัปเดตการทำงานนะครับ ประจำวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็เป็นเคสแรกนะครับของผมเองนะครับ ประเดิมนะครับ ผมช่วยคนเก็บเงินสำเร็จนะครับ เป็นลูกค้าเก่านะครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนงานนะครับ แล้วก็งานใหม่เนี่ยสวัสดิการน้อยลงนะครับ ดังนั้นลูกค้าท่านนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับจะเน้นพึ่งสวัสดิการของออฟฟิศนะครับ ตอนนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดิการน้อยลงนะครับ ก็เลยอยากจะพึ่งสวัสดิการของตัวเองเป็นการวางแผนเกษียณไปด้วยเลยนะครับ ก็เลยวางแผนนะครับผม Health Fit DD 15 ล้านนะครับ บวกกับประกันบำนาญครับ ก็พี่พอนะครับผมติดต่อมานะครับว่าอยากจะมีลูกค้าสนใจประกันบำนาญนะครับ อายุ 50 นะครับ จะทำแบบบำนาญจีส่ง 10 ปี หรือจะทำเกษมบำนาญ 3 นะครับ หรือว่าจะทำบำนาญแบบ 65 ปีนะครับ หรือยังไงผมทำคลิปแยกไว้ให้ครับ ตัวนี้นะครับ อีก 2-3 วันจะทำส่งให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ จะได้อธิบายให้กับทุกคนทราบด้วยว่าควรจะตัดสินใจแบบไหนแตกต่างกันอย่างไร เป็น guideline นะครับ แต่ว่าจะตัดสินใจวางแผนให้ลูกค้ายังไงนะครับ ก็ลองไปคุยกับพี่เลี้ยงดูทีหนึ่งแล้วกันนะครับ พี่จอนะครับผมตอนนี้นะครับผมเป็นผู้บริหารหน่วยนะครับ ผมก็สร้างโอกาสให้คนอื่นได้นะครับ ตอนนี้กำลังสร้างทีมงานอยู่นะครับ ลองดูที่ภาพที่เขียนในแชทได้แล้วกันนะว่าตอนนี้กำลังคุยกับทีมงานอยู่บางคนอาจจะไม่สะดวกนะครับ บางคนอาจจะอยากจะหาลูกค้าให้หรือยังไงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็สอบถามด้วยว่ามีคลิปในการชวนคนไหมนะครับ อันนี้ผมมีคลิปให้นะครับ เป็น Open House นะครับ ประมาณ 6 คลิปด้วยกันนะครับ อยากจะให้ดูก่อนนะครับผมอาจจะส่งไม่ต้องเรียงคลิป 1 2 3 4 5 6 ก็ได้นะครับ ดูตามความเหมาะสม เพราะแต่ละคนอาจจะอยากรู้ในเรื่องแต่ละเรื่องต่างๆ ไม่เท่ากันแล้วกันนะครับ ลองไปเรียงเองนะครับ แต่แนะนำก็คือให้ลองไปดูก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับแนะนำโปรแกรมนะครับผมโปรแกรม Face to Face นะครับ ส่วนใหญ่ที่มี Error แล้วก็ข้อผิดพลาดนะครับจำได้ไหมครับว่าโปรแกรม Face to Face ต้องมีการโหลดรูปเซลฟี่นะครับ โหลดสำเนาบัตรประชาชนนะครับผม ตามนี้นะครับผมแต่ว่าบังเอิญว่านะครับลูกค้าทีมงานนะครับผมดันไปเลือกหัวข้อว่าถ่ายรูปบัตรประชาชนพร้อมลงนามเนี่ยทุกอันเลย แต่ว่าภาพที่ใส่เนี่ยเป็นภาพที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ภาพเนี่ย เวลากดถัดไปนะครับเกิดการ Error นั่นเองนะครับผมทีมงานก็เลยมาติดต่อสอบถามนะครับผมก็บอกให้ capture หน้าจอมาให้ดูนะครับปรากฏว่าแบบที่บอกครับก็คือเลือกหมวดเดียวกันทุกอันเลย อันนี้เพียงแค่เลือกหมวดที่ต่างกันนะครับ เพราะว่าเราใส่รูปที่ต่างกันนะครับผมเวลากด next ก็จะได้ทำงานได้นะครับผมลองรู้คร่าวๆไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเวลามี error ยังไงจะได้แนะนำได้นะครับ แล้วก็จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับผมเรื่อง Eapp นะครับคนอายุ 50 ขึ้นไปนะครับผมก็ทำได้ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ผมก็เลยสรุปนะครับจากคนอายุ 50 เนี่ยแหละครับผมว่าจะควรอธิบายยังไงใส่คลิปเพียงแค่คลิปเดียวจบเลยนะครับ นั่นคือคลิปนี้นั่นเองนะครับ แนะนำนะครับการกรอกใบสมัคร Eapp และ Face to Face นะครับเมื่อทีมงานใหม่นะครับมีลูกค้าสนใจทำประกัน ควรจะทำยังไงบ้างนะครับ เข้าไปดูในคลิปได้นะครับเดี๋ยวผมฝากลิงก์เอาไว้ในใต้คอมเมนต์นี้แล้วกันนะครับ และนะครับผมตอนนี้กำลังปรับปรุงนะครับผมคุณพิงค์นะครับกำลังทำคลิปประกันสุขภาพเด็กนะคุณพิงค์เป็นคนที่ถนัดเรื่องของการนำเสนอประกันสุขภาพมากๆเลยนะครับผมก็อยากจะให้แนะนำให้ดูคลิปนี้นะครับผมแต่กำลังทำอยู่นะครับผมว่าวิธีการประสบการณ์ในการนำเสนอวิธีการคุยนะครับทำอย่างไรบ้างนะครับ จบนะครับวันนี้นะครับคลิปสั้นๆนะครับผมก็ขอสรุปเพียงเท่านี้นะครับขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับผมช่วยลูกค้าเก็บเงินสำเร็จนะครับผมเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของตัวแทนนะครับไม่ว่าเราจะเป็นการสอนเราการทำคลิปนะครับการแนะนำเพื่อนร่วมงานนะครับผมและสุดท้ายนะครับในการทำสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็ได้พัฒนาตัวเองนะครับให้พร้อมการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ให้เก่งขึ้นไปด้วยนะครับผมครับขอเพียงเท่านี้นะครับผมดูแลสุขภาพนะครับสวัสดีครับ